นิ่มเท้า
ใช่
แต่พอนานๆไปปุ๊บเนี่ย พอหวีมันเริ่มสึกหรืออะไรเงี้ยมันล้าไงมันก็จะแข็ง
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมอไซค์มอไซค์
มอไซค์ด้วย
โอ้ย
ต่อหน้าต่อตาโอ้โหเย็ดแม่
เฮ้ยมันชนอย่างนี้เหี้ย
ผ่าไฟแดงแง่เลยว่ะ
เฮ้ยมอไซค์ไม่เป็นไรป่าวะลูก
คนอ่ะคนอ่ะ
นู่นคนติดหน้ารถหมดแล้ว
นี่คนอยู่นี่
นู่นไปนู่นคนหนึ่งแล้วหน้ารถนู่นน่ะหน้ารถตู้อ่ะคนหนึ่ง
เฮ้ยลงไปดูเขาหน่อยไหม
ไปดิลงไปดู
ไปช่วยเขายกหน่อยปะ
ตายอย่างเงี้ย
ลงไปดูลงไปดูเร็วเร็วเร็ว
ติดหน้ารถไปแล้วอ่ะ
ติดหน้ารถเป็นคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ไปกูไม่ไปไม่เป็น ไม่ชอบ
โอ้ย
รถอ๋อรถตู้วิ่งทางยาวเหรอ
รถตู้มันผ่ามันไฟแดง
สัตว์
รถตู้วินนะดิ รถตู้วินนะดิ
มันผ่าไฟไล่ด้วยมาไงอ่ะ
ช่างภาพ ผ่าไฟแดงล่อมอไซค์
เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันมาไงอ่ะเออ
ฮะ
นู่นอ่ะ ปิกอัพอ่ะ โอ้ยแท็กซี่โดนด้วยนี่หว่า
อ้าวปิกอัพก็โดนเหรอ ปิกอัพโดนกับบัสเหรอ
ปิกอัพนู่นเออบัส
ชิบหาย
มันหมุนไงโดนบัสไง รถผ่าไง
อ๋อไอปิกอัพชนมอไซค์เหรอ
ไม่ใช่ปิกอัพไม่ได้ชน
ผมไม่เห็น
รถตู้มันตัดไฟแดง
ตัดไฟ
มัน
รถ
แดงมา
ผ่าไป
ตู้ผ่าไฟแดง
รถตู้ผ่าไฟแดง
อ้าวแล้วปิกอัพไปเกี่ยวอะไรอ่ะ
แล้วปิกอัพมันโดนรถตู้ไง
ปิกอัพมันจอดอยู่ปิกอัพมันชนรถตู้ดิหมุนเลย
อ๋อ
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้เฮียรถตู้นั่นน่ะ
รถตู้มันผ่าไฟแดง
ไอ้เฮียขับรถอย่างนี้แม่งไอ้ควาย
เฮ้ยรถไฟแดง
ไปสองคันโอ้ยสองคันเหรอ
จะรีบไปไหนมึง
สองคนน่ะสลบอยู่สองคนน่ะนั่นน่ะคนนั้นน่ะนิ่งเลยอ่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
หายแล้ว
คนนี้ก็นิ่งอยู่เนี่ย
ติดรถเลยดิเมื่อกี้เห็นติดหน้ารถตู้เลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วปิกอัพมันยังไงเนี่ย
ปิกอัพมันชนแล้วหมุน
มันโดนชนใช่ไหม
แล้วมันก็ไปโดน รถคันนู้นด้วย
คือรถตู้มันชนปิกอัพด้วยอ่ะ
ใช่
เออ
ก็มันผ่าไฟแดง
เย็ดแม่
รถตู้ผ่าไฟแดงไหนคนนั่นหน้ากระทืบแม่คนขับไหนเฮียเฮีย
ไอ้เหี้ย
จับมันไว้ดิ
จริงเลย ไอ้เฮียแม่งขับรถเนี่ยรถตู้วินแม่งทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ย เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนของมึง
รถที่ไหนวะชลบุรี
มีรถพยาบาล
ชลบุรี
ระยอง
มาบ้าง
ระยอง
ไง
รถพยาบาลมายัง คนนู้นน่ะน่าสงสาร
มาแล้ว
เฮ้ยเราฝางว่ะเข้ามาทางไหน ให้เขาไปก่อน เร็ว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 ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไปไหนอะ เฮ้ยอยู่นี่
คนละเคสกันนะดิ
เคสเดียวกันมันไปดูปิกอัพประเดี๋ยวมันนึกว่าปิกอัพเป็นอะไร
อ๋อ
นี่คนเป็นอยู่นี่ นี่คนเป็นอยู่นี่
โอ้ยมันนึกว่าตรงนี้
โอ้ยนี่คนเป็นอยู่นู่น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยตาย
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อร่วมเลย
เนี่ยหน้ากระทืบคนขับในเฮียแม่งไฟแดงมึงผ่าได้ยังไงแม่ง
โอ้ยเมื่อกี้ถ้าเราจอดคันแรกเราโดนด้วยนะ
โดนดิ
เออโดนดิ
เฮ้ยคนนี้เป็นไรเปล่าวะเนี่ย
แท็กซี่ที่โดนใช่ไหม
คนนี้แขนหักเปล่าไม่รู้
เนี่ยแท็กซี่ที่โดนใช่ไหม
แท็กซี่ก็โดนก็ชน
โดน
ก็มอไซค์มันชนนี่ไง
หมดเลยอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยมันมีคนเจ็บด้วยนี่หว่าพี่นั่นน่ะนั่นน่ะมันกำลังนั่นน่ะนั่นน่ะแบกคนลงมาน่ะ
ไหน
รถมอไอ้รถ
ก็เจ็บปะดีไม่เจ็บได้ไงอ่ะคนหน้า
ตู้อ่ะ
ก็คนนั่งหน้าก็เจ็บปะดี
กระแทกเข้าไปเต็มๆรอบฟุตบาท
เพราะมันลอดฟุตบาทนี่ไง
เออ
เนี่ยทางสวนทาง
ลอดฟุตบาท
โอ้โห
โอ้ยชนระเนระนาดเลยไอ้เหี้ย
แม่งเห็นไหมเนี่ยเหี้ยอะไรวะฝาครอบล้อกระเด็น
แหม เนี่ยมันน่าจะน่ากระทืบไปคนขับรถตู้อ่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่รู้แขนหักเปล่าไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขาขับรถตู้เนี่ยเหรอ
นั่นแหละนั่นน่ะยืนนั่นน่ะขับรถตู้น่ะ
นู่นนะขับรถตู้นู่นยืนอยู่ที่รถตู้นู่น ชนมอเตอร์ไซค์สองรถนี่ปิกอัพอีกรถบัสอีก
นู่นน่ะ
รถตู้มันผ่าไฟแดงอ่ะ
แม่งน่ากระทืบที่หายเลย